ราคาวัววันนี้ต้องวิถีพาไป สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่องวิถีพาไปนะครับ มื้อนี้นะครับทางช่องก็ได้มีโอกาสพาพี่น้องมาสำรวจราคางัวอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านยูงทองครับอยู่ที่ตำบลสนามชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเด้อ ไปสำรวจอยู่ที่ตลาดนัด บ้านนั่นบ้านนี่อำเภอนั่นอำเภอนี่นะครับจังหวัดอื่นๆมาหลาย อันนี้ก็เป็นสนามนัดแรกที่ทางช่องมีโอกาสได้สำรวจราคางัวอยู่ที่ ตลาดนัด บ้านที่เจ้าของพักอาศัยอยู่นะครับเด้อก็คือจังหวัดบุรีรัมย์เฮานี่แหละนะครับเป็นนัดแรก ของช่องเลยนะครับเด้อแต่ว่าเพิ่นก็เปิดมาได้สักพักหนึงแล้วล่ะ นะครับเปิดให้บริการทุกๆวันอาทิตย์นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจที่จะเอางัวมา ขายนะครับหรือว่ามาเลือกชมงัวงามๆแถบจังหวัดบุรีรัมย์ก็เรียนเชิญได้นะครับเด้อที่ตลาดแห่งนี้ครับผม ไปเดี๋ยวสิพาไปสำรวจราคางัวกันครับผม
เพื่ออยากเข้าอยากขายให้กับนายฮ้อย
ครับขณะนี้ครับทางช่องวิถีพาไปนะครับก็ได้พาพี่น้องเข้ามาในบริเวณสนามนะครับ บ้านยูงทอง นะครับ ตำบลสนามชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพื่อพาพี่น้องทุกคนมาสำรวจราคางัวนะครับที่ตลาดแห่งนี้นะครับเด้อ เอา พี่น้องผู้ใดที่กำลังรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องในสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับครับผมเอาตัวใดมาได้ครับ แม่ลูกสองแม่เนาะครับนะเอาขออนุญาตเปิดราคาตัวนี้ครับพี่น้องแม่ลูกครับโคมแรกครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับไอ้
นะครับสำหรับท่านใดที่ซื้อขายกันแล้วนะครับก็ท่าน
68 บ่ครับ ครับ 68,000 บาทครับ
ว่าท่านอยากจับทุกข้อลำบากนะครับความลำบาก
ครับ
แม่ลูกได้โบ
นะครับตอนนี้ถือว่าฟรี
ครับ
ลูกได้
ครับความลำบากกับฟรีคือกัน
3 เดือน
ลูกเข่า3 เดือนเนาะครับเนาะลูกตัวแม่เนาะครับเนาะเอา
ลูกแรก
ลูกแรกเลยครับพี่น้อง
ผลสามารถ
68,000 บาทครับ
ต้องไปขึ้นรถทีเดียวนะครับ
ครับผมเขาใกล้เพิ่นได้บ่ครับเนี่ย
นะครับ
ขออนุญาตเก็บความสูงมานะครับเห็นแม่เพิ่นส่งห่วงๆ
ทำแบบส
เอาให้เบิ่งท้ายครับพี่น้อง
นะครับเราสามารถเอาไปเขาคอก
ต้องระวังนิดนึงนะครับบางเทื่อแม่ก็จะห่วงลูกอยู่
ซื้อได้จูงเขาคอกพัก
นี่ครับฟังท้ายเพิ่น
นะครับแต่ทีนี้เจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ดอก
รับประกันแข้งขาเนาะครับเนาะ
นะครับ
ครับ
ในส่วนหนึ่งนะครับ ต่อไปเขาอาจจะมีการจัดเก็บเพื่อบำรุง ของสนามเฮาเนาะ นะครับ
1.42 บวกนะครับเด้อถ่าย เขาวัดมองดีบ่ครับถือบ่ครับครับ 1.42 บวกครับใกล้เคียงครับประมาณ อันนี้ถ่ายของแม่เพิ่นครับ โอเคครับ 68,000 บาทครับสำหรับคู่นี้ครับโคมแม่ลูกเด้อครับเด้อ ลูกตัวแม่ท้องแรกเนาะครับเนาะเอ้ยลูกตัวแรกครับผม ครับผมแม่ลูกแรกครับเอา ครับ อันนี้ก็ลูกแรกครับพี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ69บาทครับ 69,000 บาทครับพี่น้อง อันนี้ก็ลูกแรกคือกันครับ ลูกตัวแม่คือครับ นี่เด้อ อันนี้เบื้องหน้าเพิ่นครับ
นะครับถ้าพอได้ห้อยห้า
อันไหนนะครับ
ทับโตทั้งสองแม่
พอขาดว่าทุกท่านนะครับที่มีการซื้อขายกันแล้วทำใบซื้อขายสามารถนำดอกได้เลยนะครับ
ทับโตทั้งสองแม่ครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ทายความสูงนะครับ <laughs> เดี๋ยวสูงไงครับพี่น้องแม่ตัวนี้สูงไงเด้อครับ
สามารถนำดอกได้เลย ซื้อขายกันไปแล้วทำสัญญาซื้อขายกันแล้ว
เด้อ
สามารถนำโคกระบือออกได้เลยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เช็คอีกตัวหนึ่ง
ครับเบื้องท้ายครับพี่น้อง ครับสูงไงเลยครับตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บถ่ายเพิ่น
นะครับเพื่อเป็นการป้องกัน นะครับ
เดี๋ยวค้างไว้
ทุกท่านนะครับที่มีโคกระบือเข้ามานะครับระวังเลย
1.53 บวกครับ 1.53 บวก
ห่างนะครับโคกระบือเข้าเดินทางตรง
เอา นี่เด้อถ่ายเพิ่น รอบหนึ่ง
นะครับ
โอเคครับโคมนี่ 69,000 บาทโคมนั่น 68,000 บาทนะครับเด้อ เอา ผู้ใดสนใจครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
061ครับ
061
070
070
3534
3534 061 070 3534นะครับเนาะมาจากทางไหนครับ
ชุมพลบุรีครับสุรินทร์
ชุมพลบุรีสุรินทร์เฮานี่ครับพี่น้องเอ้าผู้ใดสนใจเด้องัวงาม2โคมราคาอันคุยกันได้นะครับเนาะ
ครับครับ
ครับผม โอเคขอบคุณหลายครับ ไปครับเฮา หลวงพ่อพูดอะไรครับผม
ส่งขายเลยหัวหน้า
ไปเบิ่งต่อครับ เป็น ตลาดนัดของบุรีรัมย์นะครับที่เปิดให้บริการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเท่าที่ผมตามข่าวมานะครับเพิ่นกับปรับมาเปิดวันอาทิตย์แทนวันเสาร์นะครับถามเจ้าของตลาดเมื่อวานนี่ครับผมสวัสดีครับอ้ายเอาตัวใดมาแน่ครับ
ได้มาหาตัวครับมื้อนี้
โอ้เอาอันนี้เล่เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับเปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
22ครับ
22,000 บาทครับพี่น้อง 22,000 บาทให้เบื้องหน้าเพิ่น อ้าวชาโรเล่นะครับชาโรเล่ เขาใกล้เพิ่นได้อยู่เนาะครับเนาะเนี่ยครับ เอา <laughs> แล้วสิเก็บความสูงเหมือนกันครับ เด็กเก็บไปป่ะครับ
120 ร้อยเท่าไหร่ล่ะ
120ป่ะครับ
ประมาณนี้ละมั้งครับตัวไหนบุ๊บบ่รู้กัน110กว่าเหรอ
ผมวัดกะ 1.17 นะครับเด้อ
ครับ
ส่วนถ่ายเพิ่น
นะครับ
อาจจะใกล้เคียงนะครับเนาะอาจจะ 120 ครับผม
ติดต่องามๆไม่แล้วรถคันนี้เป็น
นี่ครับ
รถสีด้วย
22,000 บาทครับหนุ่มรอครับหนุ่มรอเสาร์นี้
เป็นเรื่องนะครับเป็นไส้นะครับ
ให้เบื้องหน้าอีกรอบ
นะครับ ส่วนมากเป็นเห็นเป็นไส้เป็นรถเป็นรถติดต่อคันนี้เป็นกำลังมาก
นี่ครับ นี่ครับ
นะครับ
ผู้ใดสนใจหนุ่มรอเด้อมีตำหนินิดหน่อยครับตรงนี้ขาวๆนิดนึง นะครับเด้อรับประกันแข้งขาเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาตัวต่อไปแล้วครับไอ้ ตัวนี้บ่ครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับหนุ่มรอเนี่ย
32,000ครับ
32,000 บาทครับพี่น้อง เบื้องหน้าเด้อ ส่วนใหญ่จะเป็นหนุ่มรอเด้อครับเจ้านี่ เอา แชร์รถมาก่อน นี่ครับเมืองไทยเพิ่น
ผมเอาวัวออกก่อนก็ได้ครับผม
เดี๋ยวเราจะเข้าครับพอดีมี รถเพิ่นเข้ามา
นั่นเห็นว่าพอน้อยคนหนึ่งว่าสนามเฮาดี สนามเนี้ยเก้าแก้จริงก็ว่า
อ่ะตัวนี้32,000ครับพี่น้องเดี๋ยวรอจะเข้าครับเป็นผูกงัวก่อน
ศูนย์กลางนะครับเป็นสนามที่กว้างขวางนะครับ ที่เดินทางมาสะดวกมันเป็นถนนหลักที่มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ นะครับขอบคุณขอบคุณนะครับพนักงานเฮาทุกท่านนะครับ อะไรท่าน สีชมนะครับท่านสีชมจากพนักงานที่ได้ขอฝากฝังตัวเป็นแรงบันดาลใจผลักดันให้สนามเฮามีความ เจริญรุ่งเรืองนะครับเป็นแหล่ง การซื้อขายกันนะครับแหล่งการซื้อขายกันให้เป็นอาชีพนะครับเป็นแหล่งการซื้อขายเป็นอาชีพให้กับเกษตรกร
โอเคครับ เอานุ่มรอนี่32,000 บาทเลยครับเด้อครับผม ครับตัวต่อไปเลยครับไอ้ เอาแม่ลูกครับพี่น้องคมแม่ลูกเปิดไปเท่าไหร่ครับนี่
46,500
40,000ลูกผู้หรือแม่ครับลูกตัวผู้45,000 บาทเนาะครับเนาะ
6,500
โอ้46,500ครับผม
การค้าขายในบริเวณในละแวกนี้นะครับ
ครับผม เบิ่งท้ายเพิ่น
ให้ความนิยมชมชอบ
ตัวนี้สูงใหญ่เด้อครับ
รายได้นะครับเป็นตลาดเฮาเป็นตลาดที่มั่นคง
ลูกเล่เนาะครับเนาะ
นะครับต่อไปก็
ลูกเล่ครับลูกเล่
เป็นตลาดแบบถาวรก็จะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคหลายสิ่งหลายอย่างนะครับมาวางขายกันเป็นตลาดถาวรไปเล้ย
ขออนุญาตเขาใกล้เพิ่นได้ป่ะครับเนี่ย
มีความเจริญรุ่งเรืองไปคนนักนี่อาจเป็นว่า
เดี๋ยวนะครับ ส่งอยากขวางเดี๋ยวนะครับ
มือหลังอาจจะเป็นผู้อื่นที่นำมาเป็น
แป๊บนึงพี่น้องต้องระวังนิดนึง
ว่างตลาดขายกันนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ เพิ่นบ่ให้ใกล้แล้วบ่เป็นหยังครับ
นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นการตลาด
สูงไงนะครับพี่น้อง
มีความเจริญขึ้นครับพี่น้องพ่อค้าประชาชนให้ความสนับสนุนนะครับเป็น
ครับ 140 บวกครับ
สนามที่
46,500นะครับเนาะโคมแม่ลูกนี่
เดินทางมาสะดวกง่ายนะครับได้สะดวกได้ง่ายเป็นถนนหลัก
เอาโอเคครับพี่น้อง ลูกเล่ครับครับตัวต่อไปครับไอ้
ชัดเจนนะครับ
ครับ เอา หนุ่มรอครับเปิดไปเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้2,500ครับ32,500
32,500 บาทครับในเบื้องไทยเพิ่น เดี๋ยวความสูงบางตัวต้องอาศัยถามเจ้าของเพิ่นนะครับ <laughs> แต่ต้องเบิ่งว่าเป็นตัวโตไปบางตัวก็จะตื่นสนามอยู่ ต้องระวัง ครับผม นี่ด้านหน้าเพิ่นครับ
ใจแก่ครับผม
ครับ
อายุดี
เอารับประกันทุกอย่างได้เนาะ
ครับผม
ครับผม ครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
098
098
798
798
6659
6659 098 798 6659 ขออนุญาตทวนราคาอีกรอบหนึ่ง หนุ่มรอตัวนี้เท่าไหร่นะครับ
22ครับ
22,000 บาทนะครับเด้อตัวนี้ครับ
32,000
32,000 บาทแม่ลูกครับผม
46,500
46,500 บาทนะครับเด้อ หนุ่มรอสุดท้ายครับ
32,500
32,500 บาทราคาคุยกันได้เนาะเนาะ
ครับผม
ครับมาจากทางไหนครับ
มาแต่สตึกไงครับบ้านนกกระเรียน
สตึกเฮ้าเนี่ย บ้านนกกระเรียนเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอเคเอาแถวๆนี่แหละครับผม ครับขอบคุณหลายครับ
ครับ
ไปครับเฮา อ่ะครับตอนนี้เฮากลับมาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านยูงทองต่อเนื่องเลยครับผมเดี๋ยวมาสำรวจราคางัวขนาดกลางกันบ้างนะครับเด้อสวัสดีครับคุณแม่ครับ ครับ เปิดไว้ตัวเท่าไหร่ครับแม่
22,000
22,000 บาทครับพี่น้องหนุ่มรอหาโตครับ เอาในเบื้องท้ายเพื่อนตัวแรกเด้อครับเด้อในหนุ่มรอหาโต นี่ครับผู้ใดสนใจงัวราคานี่เด้อครับเด้อผู้ใดก็ทุนบ่หลายบันไดก็
ประชาสัมพันธ์รถอันดับสีน้ำเงินที่เราต่อนะครับว่าให้เอาออกด้านเดียวนะครับ
น่าสนใจครับ ตัวละ 22,000บาทครับพี่น้องราคากับพ่อฟัง
เพราะว่าเป็นการตรวจเช็คนะครับข้อกระบือที่ขนออกอยู่นั่นนะครับเอาพ่อฝากกันนะครับ
เอา ได้ให้เบิ่งภาพรวมทั้งหาตัวก่อนครับ
ฝากน้ำแน่เลยย่ายรถออกท่านั้นรถโต๊ะกระบือนะครับ
อันนี้ตัวที่หาครับพี่น้อง
ให้ออกด้านนี้เพื่อเป็นต้องเช็ครายละเอียด
เอา
นั่น
ครับติดขาวหน่อยนึงนะครับเนาะ นิดนึงครับพี่น้อง
ฝากตรวจเช็คนิดนึงนะครับโต๊ะกระบือที่ออกแล้วนั่นนะครับพยายามบอกพยายามให้ออกทางนี้นะครับทางประตูเดียวเดี๋ยว
เอา เบิ่งท้ายเพิ่น ในท้ายเพิ่นครับพี่น้อง
นะครับ
ปึ๊บนี่แข้งขา ดีเลยครับเด้อเอาหนุ่มรอตัวที่หนึ่งผ่านไปครับ
ว่าก็ลอก
ครับ <laughs> ตัวละ 22,000 บาทครับ ตัวละ 22,000 บาท ความสูงตัวแรกครับ 1.28 บวกครับพี่น้อง 1.28 บวกเด้อ รับประกันแข่งขาทุกอย่างเนาะแม่เนาะครับ ตัวที่2ครับ
ถ้าพอได้หอยที่น้ำมันออกด้านนั้นนะครับขอความร่วมมือนะครับอยากให้ออกด้านนี้นะครับเนาะเพื่อเจ้าหน้าที่ได้เช็คข้อมูล นะครับในการนำออกนะครับ อยากให้ออกแค่ด้านเดียว
ตัวที่2ครับ 1.36 บวกครับความสูง 1.36 บวกในท้ายเพิ่น
โอ้เรื่องมาแล้ว
ตัวที่3ครับ
นะครับเดี๋ยวทำหน้าที่ขอเช็คข้อมูลเพิ่มนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวต้องระวังนิดนึง เพิ่นบ่ให้วัด
ขอตรวจสอบเอกสารนิดนึง
อาจจะตัวน้อยกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะครับเด้อ
ครับขอความ ร่วมมือนะครับเนาะเพื่อสบายใจในเรื่องของ
เอา ผู้ใดสนใจงัวผู้หนุ่มรอครับ
กรรมการในการสนามการควบคุม
ตัวละ 22,000 บาทสนใจติดต่อคุณแม่มาได้แล้วครับขอฝาก
ทรัพย์สินของท่าน ทรัพย์สินของท่านหรือว่าทรัพย์สินของผู้ที่ซื้อขายกัน
ตัวเล็กเราก็ต่อได้ลดลงได้เออ
ครับ
นะครับให้เกิดความสบายใจ
ราคาต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง
ราคาต่อรอง
ครับ
นะครับ
ได้
ราคาคุยกันได้ต่อรองได้เด้อครับคุณแม่ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ จะเข้าครับ เพื่อพี่น้องผู้ใดสนใจงัวผู้ครับผม 0631472474 ครับ 0631472474 ตัวละ 22,000 บาทราคาคุยกันได้แล้วครับแม่ มาจากทางไหนครับแม่
ตั้งไอ้โคกโตทุ่งวังอาจารย์
ทุ่งบางทางไหนทางไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนครับผม
แถวนี้
แถวนี้แหละ <laughs> เอา
ฉันก็ไม่ได้คนที่นี่อย่างก็ไม่ค่อยรู้ด้วย
อ๋อครับครับครับ โอเคครับผม ไปขอบคุณหลายครับ
จ้า
กาแฟเด้อ
ครับเลยนะครับ
กินกาแฟจุดบริการ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ ครับถ่ายเสร็จหรือยังครับ
ยังไปเรื่อยๆอันนี้ถือว่าบ้านเกิด
ครับ อ๋อครับครับครับ
ก็อยู่ใกล้ๆห่างนี่ประมาณสัก
ครับครับ
4-5 โล
ครับครับปกติได้ไปนัดอื่นบ้างไหมครับนัด
ก็เลย ไปหนองกรุงประจำครับ
อ๋อหนองกรุงที่นั่นทำไมไม่ค่อยเจอกันไปกี่โมงครับพี่
ครับผม ผมไปขายวัวด้วย
อ๋อไปขายวัวด้วยใช่ไหมครับ
ขายด้วยขายทำด้วยก็เลย
อ๋อ อยู่มุมไหนครับผมไปหนองกรุงก็บ่อยอยู่มุมไหน่
ผมอยู ฝั่ง ร้านอาหารอ่ะ
อ๋อฝั่งร้านอาหาร
ครับผมฝั่งอาหารต้นสำสารเล็กๆอ่ะ
ครับครับ ไม่ใช่จะเคยเจอผมอยู่ปะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
<laughs> ผมจะไปเช้าอยู่
แล้วส่วนมากเจอ อนันต์ออนทัวร์
ครับอันนั้นออนทัวร์ครับครับอันนั้นแล้วก็ในฮอ48ก็ไป
ครับผม ครับผม
ผมจะชอบไปมุมของพ่อสายทองก่อนนะครับอยู่ฝั่งริมทางฝั่งนั้น
โอ้ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ไปมุมนั้นส่วนมากผมจะถ่ายทำอยู่มุมฝั่งที่ยืนขายด้วยไง
ครับ ครับ ไปขับมาสำรวจราคางัวต่อครับตอนนี้ก็เอาใจคน งบ กลางๆคนมักงัวราคากลางๆนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งราคาส้นนี่ครับว่าเพิ่นตั้งไว้เท่าใดครับสวัสดีครับพ่อครับ ขออนุญาตเบิ่งหนุ่มรอครับพ่อตัวนี้เปิดไว้เท่าใดครับ
ตอนนี้เปิดไว้16,000ครับ
16,000 บาทครับพี่น้องนี่ครับเด้อครับเด้อมุมรอเดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งหน้า
5,500ครับ
15,500 บาทครับตอนนั้นเอาให้เบิ่งหนุ่มรอก่อนเด้อพ่อเอ้ยพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ท้ายเพิ่น ผู้สองเด้อครับเด้อตัวนี้ 15,500 บาทตัวผู้คือกันครับ นี่ครับ เอานี่หน้าเพิ่น ครับ รับประกันทุกอย่างเนาะพ่อเนาะแข้งขาสมบูรณ์ครับ แม่นี่แหละครับพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ 25,000 บาทครับพี่น้อง 25,000 บาทถ้าผมบ่ได้ความสูงก็ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่างัวตลาดนี่ก็อยากตื่นสนามจักหน่อยอยู่ครับในภาพรวม <laughs> ครับต้องระวังนิดนึงตัวนี้แหละครับพ่อ 24,500 บาทครับแม่นี่ครับพี่น้อง 24,500 บาทเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมไปเบิ่งหลังไปเบิ่งถ่ายเพิ่นให้กัน
เดี๋ยวระวังระวังวัวตัวนี้
นะครับ นี่ถ่ายเพิ่นครับพี่น้อง นี่เด้อ เอาครับ ตัวนี้จักบาทนะครับพ่อ 25,000 บาทเด้อครับแม่นี่ครับตัวนี้แหละครับ 24,500 ครับตัวนี้ 15,500 ตัวนั้น 16,000 ครับพี่น้องนี่เด้อ เอา ผู้ใดสนใจ เดี๋ยวผมหาทางออกก่อน เอาเดี๋ยวผู้ใดมักจัง ทักทายเพิ่นมาเด้อครับเด้อฝากเบอร์โทรไปนะครับพ่อ เพื่อพี่น้องเพิ่นสนใจครับ ขอเบอร์โทรไปนะครับ <laughs> มีบ่ครับ ครับครับขออนุญาตครับ ข้างเทิงบ่ครับ 0946812854 0946812854 มาจากทางไหนครับพ่อ
ครับผมมาจากตลาดนิคม
นี่คมสตึกเฮานี่เนาะครับเนาะผู้ใดสนใจครับทักทายคุณพ่อบ่ได้เด้อครับเด้อ สนใจไปเบิ่งฮอดหน้าคอกก็ได้เนาะพ่อเนาะครับผมราคาคุยกันได้เนาะพ่อ ครับเอาไอ้เด้อผู้2ครับผู้26,000กับ 15,500 ตัวนี้ 24,500 นะครับเนาะ โอ้ตัวนี้ 24,500 ตัวนึงตัวนี้ 25,000 ถ้วนครับพี่น้องผู้ใดสนใจทักทายคุณพ่อมาได้ครับ คุยกันได้ครับรับประกันทุกอย่างเนาะพ่อเนาะครับ ครับขอบคุณหลายครับพ่อ ครับ ครับสำหรับการถ่ายทำคลิปสำรวจราคา งัวนะครับอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านยูงทองนะครับตำบลสนามชัยอำเภอสตึกจังหวัด บุรีรัมย์ประจำมื้อนี้ก็ขออนุญาตยุติการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม นะครับโอกาสต่อไปก็ น่าจะได้มา สำรวจราคางัวให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับเด้อ ครับ ตลาดแห่งนี้ก็ยังเป็นตลาดใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาได้2 สัปดาห์ งัวกะส่วนใหญ่กับเท่าที่ผมสังเกตเบิ่งก็ยังมีอาการตื่นสนามอยู่ก็ต้องระวังนิดนึง
ครับตอนนี้นะครับบ่มีการกำหนดในเรื่องของเวลาการซื้อขายนะครับเนาะ
กะ บางตัวก็บ่ได้ความสูงก็ขออภัยด้วยครับผมก็เป็นงัวขนาดกลางนะครับเนาะพี่น้องก็น่าจะพอฮู้ขนาดอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้น นะครับพ่อค้าประชาชนเฮาตกลงการซื้อขายได้
ครับผม เอา โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ในระยะเวลาตลอดเวลาทั้งเบิดมื้อนะครับมื้อนี้เบิดมื้อจนกว่าสนามเฮาสิได้นะครับ